Pride Month นี้เดือนมิถุนายนนะครับไม่ใช่แค่ LGBTQ หรือความหลากหลายทางเพศเท่านั้น แต่ทุกเพศเมื่อมีความสัมพันธ์กัน ควรจะต้องมีการป้องกัน เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เรื่องโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะกลับมาระบาดอีกแล้ว พวก HIV ซิฟิลิสหูดหงอนไก่หนองในแท้หนองในเทียมเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวมาทุกวี่ทุกวันเลยว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน่าเป็นห่วง เราอย่าใช้ความเชื่อที่ว่าไม่สดแปลว่าไม่เสียว ไม่สดป้องกันแปลว่าไม่รัก การที่เราจะรักกันสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามันควรจะต้องโฟกัสไปที่อนาคตของกันและกันมากกว่า แต่ถ้าเราโฟกัสความมันที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้แสดงว่าเราไม่รักกันมากพอครับ เราโฟกัสไปแค่ความมันเท่านั้นเอง เราถึงไม่ได้อยากป้องกันเพื่อให้คู่ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยในอนาคต มันไม่ใช่แค่การป้องกันการตั้งครรภ์นะครับ แต่มันลามไปถึงเรื่องการป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ และโรคติดเชื้อไม่ใช่โรคที่รับมาวันนี้ แล้วพรุ่งนี้แสดงอาการหรือแสดงอาการภายใน 7 วัน แต่โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์กว่าจะแสดงอาการมันเป็นปี 2 ปี และระหว่างนี้มันสามารถกระจายถึงผู้อื่นได้อีก เพราะความเสียวมันเกิดขึ้นที่ลีลา คนที่ไม่สด คนที่ป้องกัน ถ้าลีลาดี มันก็เสียวได้เหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นฝากทุกคนป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์กัน ไม่สดไม่ได้แปลว่าไม่เสียว และถ้าอยากจะเสียวควรเสียวที่ลีลาและควรป้องกันด้วย อย่าเสียบสดกันนะ